สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวตัว Capture นะครับ Video Capture เรียกสั้นๆว่า Video Capture นะครับ HDMI Video Capture ถ้าเรียกกันตามนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นของไม่มียี่ห้อนะครับ มันไม่ได้เขียนไว้มันเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ในกล่องมันก็มีเนี่ยครับแล้วก็มีตัวแค่ตัวนี้ครับลักษณะเหมือน USB Flash Drive ธรรมดานะครับเหมือน thumb drive flash drive นะครับ ถ้าใครเป็นสายวิดีโอนะครับ อาจจะรู้จักเคยได้ยินนะครับ แต่ถ้าใครไม่เป็นสายเพอร์โฟนตัวเนี้ยพวกเนี้ยมันจะมีหน้าที่แปลงสัญญาณ HDMI นะครับ เพื่อเข้าคอมพิวเตอร์ ปกติคอมพิวเตอร์เนี่ย จะรับสัญญาณ HDMI ไม่ได้ครับ คอมพิวเตอร์ส่ง HDMI ออกเอาออกได้ไปที่จอได้ แต่ไม่สามารถรับเข้ามาที่เครื่องได้นะครับ มันจะต้องมีอุปกรณ์ตัว Capture Video Capture นะครับ ซึ่งตัวเมื่อก่อนผมใช้ตัวซ้ายนะครับ เป็นกล่องแบบนี้ เป็นกล่องแบบนี้ตัวนี้ซื้อมาประมาณ1,400นะครับ1,400ก็ถือว่าซื้อถูกแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นยี่ห้อดีบางยี่ห้อเนี่ยถึง7,000เลย แต่ตัวนี้มันก็จะมีสาย USB มาให้ แต่ตัวด้านซ้ายมือเนี่ยที่ผมใช้แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็น นะครับมันจะเป็น USB 3สังเกตสายนะครับมันเป็น USB 3 มันจะเป็นสายสีตรงนี้ตรงปลายสีน้ำเงินนะครับ ก็จะรับพวกมันบอกว่าไล่ถึงพวก 60 frame per sec พวก 4K แต่เนื่องจากจริงๆผมก็ ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าผมเอามาเพื่อไลฟ์สดแล้วไลฟ์สดผมเนี่ยผมไลฟ์ผ่าน มือถือเน็ตมือถือเรื่องมันไม่ค่อยแรงนะครับ ผมซื้อเป็นซิมเทพทอมาเมื่อก่อน4เมกเมื่อก่อนเป็นซิมเทพ4เมกตอนหลังก็10เมกเร็วขึ้นมาหน่อยนะแต่ผมก็ไม่ได้ไลฟ์และไลฟ์ให้มันใช้ เน็ตเร็วมากนะครับ เพราะว่าก็เจอปัญหาหลายอย่างนะครับ บางทีเนี่ยความเร็วไม่เสถียร หรือบางทีไปที่ที่คนเยอะๆเนี่ยกลายเป็นว่าใช้ไม่ได้เลยก็มีนะครับแต่นี่ผมก็ลอง แต่ตัวเนี้ยพอดีเห็นมันราคาถูกนะครับไอเนี้ยผมซื้อ1,400ก็ถือว่าถูกแล้ว ตัวนี้ผมซื้อมาแค่170 บาทนะครับ170 บาทเองนะครับเอามาดูกันนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ USB 3นะครับมันเป็น USB 2 ถามว่ามันพอไหมมันก็พอนะเพราะว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้ไลฟ์เนี่ย ผมไม่ได้ใช้ หลังๆเนี่ยผมไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กนะครับ ผมใช้ตัวนี้ นะครับผมใช้แท็บเล็ตถ้าใครเคยดูรีวิวผมนะผมก็ใช้แท็บเล็ตตัวนี้แหละครับ แท็บเล็ตตัวนี้ มาเพื่อทำการไลฟ์สดนะครับ แล้วคราวนี้ไอตัวเนี้ยบางทีมันก็ เนื่องจากตัวเนี้ยไอตัวแท็บเล็ตฟูจิสึไอโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตฟูจิสึตัวเนี้ยมันไม่มี USB 3 อยู่แล้วนะมัน support แค่ USB 2 งั้นไอตัวเนี้ยสำหรับผมก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เอาตัว USB ตัวเนี้ยเสียบเข้าไปนะครับ ที่ช่อง USB ของตัว โน้ตบุ๊กเรานะครับ ถ้าใครใช้โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ได้หมดนะครับแล้วก็เสียบเข้าไป ปึ๊บเสียบเข้าไปเสร็จปั๊บ แล้วนะครับเสร็จแล้วมันก็ยังก็ต้องรับสัญญาณจากอุปกรณ์เรานะครับ อุปกรณ์เราที่ต้องใช้นะครับ ก็ต้องอยู่ที่ว่าตัวกล้องเราเนี่ย กล้องที่เราใช้นะครับ เราจะใช้ mirrorless DSLR หรือ GoPro Action Cam พวกนี้ก็ต้องดูนะครับอย่างเนี้ย GoPro ผมนะครับ GoPro มันจะรับเป็น Micro HDMI นะครับ Micro HDMI ก็ HDMI ทั่วไปนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับถ้าไมโครก็จะตัวเล็กๆนะครับ จะคล้ายๆ Micro USB เลย นะครับ อย่าเสียบผิดนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาด้านที่เป็น HDMI นะครับ เสียบเข้าที่ตัวตรงนี้นะครับ เสียบเข้าที่ด้านนี้ มันจะเขียนอยู่แล้วนะครับว่า input แล้วก็เสียบเข้าไปปั๊บ ตัวนี้เนื่องจากตัวนี้มันเป็นอันเดียวนะครับ มันมีช่องเดียวไม่มีปัญหานะครับ บางรุ่นเนี่ย เอาให้ดูนิดนึงนะครับ ก็คือบางรุ่นอย่างรุ่นเนี้ยมันมี 2 อันนะครับ มันมีทั้ง in ทั้ง out in ก็คือรับสัญญาณ out ก็คือบางทีเราจะต่อจอเพิ่มก็ตรงนี้ครับ ใส่เข้าไปได้ ครับ แล้วก็เอามาต่อที่ตัว อุปกรณ์เรานะครับ อย่างเงี้ยผมจะต่อ GoPro นะครับ ก็ที่ใช้ GoPro ก็ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า คุณภาพภาพก็ดีระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว GoPro เนี่ยมันสามารถเสียบ power bank อย่างเงี้ย คือผมเสียบ power bank เสียบ power bank เพื่อมาต่อ GoPro เอาแบตออกนะครับ แล้วต่อเนี่ยมันก็ จะทำให้เราสามารถไลฟ์ได้นานนะครับ นะจะถ้าเราเสียบสายบ้านนี่ก็คือ ไลฟ์ได้จนกว่าเราจะหยุดนะครับพอเคยผมไปลองล่าสุดผมไปไลฟ์ฟุตซอลมาสี่คู่นะครับ 4-5 คู่เนี่ยก็เกือบ 3-4 ชั่วโมงนะครับไลฟ์สบายเลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ตัว Micro HDMI นะครับ เสียบเข้าที่ตัว ช่องนะครับ ช่อง HDMI ของตัวก็อุปกรณ์เรานะครับ แค่นี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว สำหรับการต่อนะครับ คราวนี้เราจะ มาใช้อุปกรณ์นะครับ โปรแกรมที่ผมใช้ก็คือตัว OBS นะครับ ตัวนี้เราสามารถใช้พวก Zoom พวกอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะใช้โปรแกรมตัวไหนนะครับ แต่ให้เสียบอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิดโปรแกรมนะครับ เพราะบางโปรแกรมที่ผมเคยเจอก็คือถ้าเราเสียบเราเปิดไปแล้วปุ๊บเนี่ย นี่ครับ นี่คือภาพจาก GoPro นะครับ GoPro นะครับเนี่ย GoPro ถ้าผมยก GoPro เนี่ยมันก็จะขยับ นะครับนี่คือ GoPro นะครับ ที่ผม ขอยุ่งไปหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับนะภาพก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการอัดเข้าไปได้นะครับ ปรับได้นะครับตัวอยู่ที่โปรแกรมเรานะครับ อย่างนี้ไอตัวถ้ามันมืดไปสว่างไปเพราะว่าผมไม่ได้ชดเชยแสงไว้นะครับ ข้างหลังมันเป็นขาวบางทีมันวัดแสงเฉลี่ยเนี่ย แล้วมันก็จะ ภาพมันก็จะอาจจะหน้าเราอาจจะมืดไปนิดนึง เราอยากให้สว่างเราก็ ปรับได้หลายอย่างนะครับ แล้วก็ปรับ config วิดีโอได้นะครับ จะเพิ่มความสว่างความอะไร อันนี้แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ไปดูในการใช้ OBS ปกติเรานะครับ เราก็ปึ๊บเข้ามา แต่ถามว่าภาพดีไหมก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าดีกว่าใช้เว็บแคมเยอะนะครับ แล้วก็ มันซูมมันอะไรได้หลายอย่างนะครับ การโฟกัสก็ดีกว่า อย่างที่ไปไลฟ์สดฟุตบอลเนี่ย ก็โอเคระดับหนึ่งเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ อาจจะแต่มันก็จะมีปัญหาว่าอย่าง GoPro เนี่ยมันซูมไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราใช้ถ้าคุณใช้เป็นกล้อง DSLR กล้อง mirrorless เนี่ยมันซูมได้นะครับ มันซูมได้ มันสามารถใส่เลนส์ซูมเข้าไปได้ทำให้คุณสามารถใช้งาน พวกไอ้นี้ได้สะดวกขึ้นนะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ170 บาทเองสำหรับสายไลฟ์สดนะครับ ก็ดีกว่า การใช้ต้องเรียกว่าดีกว่าการใช้กล้องมือถือเยอะนะครับ เพราะว่าตัว OBS เนี่ยมันสามารถไลฟ์ที่ความละเอียดสูงได้นะครับ แล้วแต่เราแล้วแต่เน็ตเราด้วยนะครับ เราสามารถเลือก bitrate หรือไอ ความละเอียดของภาพได้สูงนะครับ ได้ถึง1290คูณ เอ้ยมัน ต้องอยู่ที่ตรงนี้ด้วยครับแป๊บหนึ่งครับ setting ตรงนี้ด้วยนะครับปกติผมไม่ได้เลือกสูงมากครับ มันก็อยู่ output เราก็เลือกได้นะครับ ว่าจะเอา bitrate เท่าไหร่ยิ่ง bitrate สูงเนี่ย ก็สูงนะครับสำหรับการไลฟ์นะครับวิดีโออย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ ซึ่งจะได้หนึ่งได้ถึง Full HD นะครับ 1920คูณ1080นะครับมันต้องอยู่ที่โปรแกรมที่รองรับด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมส่วนใหญ่ผมจะใช้ ตัว OBS นะครับถ้าใครมีโปรแกรมที่ดีกว่าก็ลองไปดูนะครับ แต่ง่ายๆคือตัวนี้เป็นสัญญาณภาพ ถ้าเรามีซูมมีอะไรก็ได้นะครับ แต่พอดีเครื่องนี้ผมไม่ได้ลงซูมไว้ ผมก็เลยไม่ได้เปิดให้ดู สำหรับใครที่ใช้พวกโอ้เดี๋ยวนี้มันมีเยอะนะครับ Google Meet อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยแต่เนื่องจากผมก็ไม่ได้ติดต่อใครครับก็เลยไม่ได้ลงเลย ก็เอาไม่ดูครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ก็ได้นานนะครับที่ไปเคยไปไลฟ์ฟุตซอลมาล่าสุดเนี่ย5-6 ชั่วโมงเฮ้ยไม่ถึงพูดสิ ไลฟ์อยู่ 4-5 คู่นะครับ คู่หนึ่งประมาณ 45-50 นาที ก็กำหน้าประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ก็ไลฟ์ได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ แต่นั้นปัญหาก็แนะนำที่บอกนะก็คือถ้ากล้องเราเป็น GoPro อย่างเงี้ยกล้องที่สามารถเสียบไฟเข้าไปได้ครับ อย่าง mirrorless DSLR เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่สามารถเสียบสายชาร์จที่ตัวกล้องแล้วก็ใช้งานได้นอกจากเราไปใช้พวกแบต dummy นะครับแบตบางคนก็เรียกแบตกระสือบางแบต dummy นะครับเอาเสียบเข้าไปก็จะใช้งานได้นานนะครับ แต่อันนั้นมันก็ไม่แน่ใจว่าความร้อนนะครับแต่อย่าง GoPro เนี่ยก็ไม่ร้อนมากนะครับ ใช้งานได้สบายๆนะครับก็มาอันนี้ก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับตัว Video Capture Card ราคาถูกนะครับ เมื่อกี้ผมก็ลืมพูดไปนะครับ อันนี้ผมเคยต่อแล้วถ้าเราไม่เคยต่อนะครับ ถ้าเราไม่เคยต่อ ที่พูดผิดลืมบอกนะครับเพราะว่าเคยต่อไปแล้วถ้าเราไม่เคยต่อเนี่ย ไม่เคยครั้งแรกนะครับเราต้องบวกกดบวกก่อนนะครับปั๊บอยู่ที่โปรแกรมที่เราใช้ที่บอกนะครับ อย่างผมใช้ OBS เนี่ยผมก็เลือก Video Capture Device แล้วก็เลือกอุปกรณ์โอเคปั๊บ แล้วก็เลือกมานะครับว่าจะให้เป็นกล้องตัวไหนอย่างตัวเนี้ยมันก็คือตัว USB Video กดหนึ่งครั้ง ขอลบไปก่อนนะครับน่าจะมันไปเซตตัวนี้แล้วมันก็เลยซ้ำกันนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเดี๋ยวขอตัวนี้ลบไปก่อน เดี๋ยว ลบพวกนี้ทิ้งไปก่อนนะแป๊บนึงครับ ทีมันน่าจะใส่มาแล้วมันก็เลยสับสนกันนิดนึงครับเดี๋ยวลบ ทิ้งไปให้หมดก่อนนะครับมาใส่ครั้งแรกนะครับกด ไป Video Capture ปั๊บเข้าไป ไว้ Video Capture ปั๊บเข้าไป โอเคนะครับ เลือก อุปกรณ์ USB Video นะครับเมื่อกี้พอดีมันเคยใช้แล้วมันเลือกซ้ำกันมันก็เลยไม่เห็นนะครับ ครั้งแรกก็อย่าลืมนะครับก็กดเข้าไป นี่ก่อนผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับพอดีผมอยากจะให้มัน ลองดูเฉยๆนะครับแค่นี้นะครับโอเคปุ๊บเราก็จะได้แล้ว นะครับเมื่อกี้วันนี้เราตั้งแล้วก็เราก็เลือกได้นะครับ ใช้มัน fit to screen แล้วก็คลิกขวานะครับ transform fit to screen ปั๊บหนึ่งเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งไว้นะครับก็นี่ครับแล้วก็ไปตั้งค่าที่บอกนะครับคุณก็สามารถตั้งค่ามันได้ วิดีโอนะครับตั้งค่าชดเชยแสงอะไรปกติเหมือนเมื่อกี้ที่เคยบอกไปนะครับ ก็ได้นะปั๊บ จบแล้วแค่นี้เราก็เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมแค่นี้ครับง่ายๆแต่ถ้าเป็นซูมก็จะเลือกต้องจะเลือกที่ชนิดกล้องเลยมั้งครับวันนี้ผมเอาออกไปแล้วไม่มีใครคุยด้วยนะครับปิดแล้วก็ไม่มีใครคุยด้วย สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้สวัสดีครับผม